ดูมากวันนี้เลยครับเป็นไงบ้างครับ
ก็ ต้องขอแสดงความยินดีกับพี่ต๋องด้วยนะครับผมที่ได้เปิดแบรนด์ของตัวเองนะครับ LALOMA นะครับผมก็เป็นแบรนด์น้ำหอม
ครับ
เป็นแบรนด์น้ำหอมแล้วก็จะมีครีมอาบน้ำด้วยแล้วก็มี hand cream ด้วยนะครับผมก็ดีใจมากๆนะที่พี่ชายก็เหมือนได้
เออ
โตไป step อีกขั้นหนึ่งสู่การทำธุรกิจนะครับ
อย่างเราได้ลอง test กลิ่น test อะไรหรือยังเป็นไงบ้างชอบกลิ่นไหนมีอะไร
test เรียบร้อยครับชอบกลิ่นเอ่ออัลบ้าเซเรนาครับผม
ครับ เออ มันเป็นยังไงอ่ะกลิ่นนี้เราฉีดแล้ว
มัน เรารู้สึกว่ามันมีความเหมือน เป็นกลิ่นที่หอมแต่ไม่หวานมากอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วแบบมีความแบบ เขาเรียกอะไรนะ มันกลมๆอ่ะมันกลมๆหอมแบบว่าสดชื่นดมได้ทั้งวันเลย
ผู้หญิงเลย
ใช่ครับกลิ่นของพี่ต๋องทั้งสามกลิ่นนะฮะก็สามารถใช้ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงเลย
อยากให้ฝากนะครับกับแบรนด์ LALOMA ครับ
ได้ครับผมก็ขอฝากแบรนด์ LALOMA ไว้ด้วยนะครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจให้พี่ชายแอดด้วยครับ
อ่าอัปเดตหน่อยผลงานของเราตอนนี้มีอะไรอีกบ้างครับให้ติดตามกัน
อ่า ผลงานวันนี้นะครับผมของอาร์ตก็จะมี Love Like a Bike ปั่นไปถึงรักนะครับผมก็กำลังจะถ่ายทำแล้ว
ครับ
คิดว่าทุกคนจะได้ดูกันเร็วๆนี้ครับ
เออ character เรื่องนี้เป็นยังไงมันเป็นอะไรยังไงครับ
ก็ซีรีส์เรื่องนี้นะครับผมก็จะเป็นแนวโรแมนติกดราม่านะครับผมซึ่งเราจะมีทั้งหมดสามคู่แต่ละคู่ก็จะมีรสชาติเป็นของตัวเองนะฮะอย่างอาร์ตนี่ก็จะคู่กับต้าซึ่งก็จะเป็นรสชาติที่แซ่บๆมันๆนะครับผม
ครับ เออถ้าแซ่บๆเอ็ม
อืม <coughs> ก็
ซี เหรอต้อง เอ็ม ซี นะ
ต้องมีอยู่แล้ว เอ็น ซี ขาดไม่ได้
อืม เล่นกับประกบกับพี่ต้าเป็นยังไงบ้างครับเราก็
อ่าประกอบกับต้านะครับผมก็ตอนเวิร์กช็อปกันไปก็รู้สึกว่าเข้าเข้ากันได้ดีมากกว่าที่คิดตอนแรกคิดว่า เล่นกับคนสนิทจะตลกจะขำจะเข้ากันยากอะไรอย่างนี้แต่ว่าก็ลื่นไหล
เออ เออ
โอ้ เอาจริงๆไม่ต้องถึงฉาก เอ็น ซี ก็ได้ครับตอนนี้แค่เวิร์กช็อปบางบางอันก็เห็นหน้าต้าก็ขำแล้ว
อ๋อเพราะอะไรทำไมอ่ะเราถึงแบบต้าเขาตลกกัน
มันอยู่กันมานานแล้วพอเหมือนเห็นหน้าต้าแล้วมันก็ ขำมาเองเลย
เออแล้ว
นึกถึงเรื่องตลกตลกที่ต้าทำอะไรอย่างเงี้ย
เออแล้วเราต้องปรับยังไงพอถ่ายทำกันอาจจะต้องมีแบบฉากจริงจังพอเห็นเราก็ตลกแล้วจริงจังแบบดราม่าหรือ
ก็
เอ็ม ซี อย่างเงี้ยเราต้องปรับยังไง
ก็จริงๆอะรู้สึกว่าถ้าต้องเข้าไปถ่ายทำจริงๆอะรู้สึกว่ามันจะ ผ่านไปได้ด้วยความที่ว่าเราต้องมีสมาธิกับการทำงาน ใช่ถ้าเรามีโฟกัสมีสมาธิอย่างเงี้ยเรา จะน่าจะไม่หลุดขำ อาจจะมีบ้างนิดหน่อย
ก็จะเริ่มเร็วๆนี้แล้ว
ใช่ครับผมจะเริ่มเร็วๆนี้แล้ว
อ่ะอยากให้ฝากหน่อยที่แบบว่าผลงานของเราแบบกำลังถ่ายทำอยู่แล้วก็จะได้ชมช่วงไหนอะไรยังไงครับ
ก็ขอฝากนะครับผม Love Like a Bike ปั่นไปถึงรักนะครับผม on air ช่องสามนะครับผมวันเวลาก็เดี๋ยวฝากติดตามทาง Official ของทาง Love Like a Bike ได้เลยครับ
ตามกันเนาะโอเคครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับ